ไปมาอยู่ด้านหลังมานี่มึงมานี่
จะแม่น
มึงเหมือนเคยเช็ดกระจกเลย มึงจำไว้ อย่ากวาดอย่างเดียว มึงจงเอา ที่ฉีดกระจกมาฉีดทุกครั้ง ยาบาฉีดนะมึงพอนี่มึงดูมึงดูมึงดูเฮียก่อน มึงอ่านอ่ะมึงอ่านอ่ะอาจารย์เข้ามา3 วันแล้วนะสามเตี่ยมึงยังมาเช็ดเลย มึงคอยแต่กวาดนั่นกวาดนี่มันได้สอนมึงไง อีหัวหน้า
เจ้า
อีหัวหน้าสอนเหรอ
หัวหน้าอยู่เจ้า
ใครเป็นร้อง
พี่อ้อยเจ้า
มึงจำยากนะอย่าลืมนะอาจารย์เข้านะ มึงจำไว้อาจารย์เข้านะมึงนี่มึงนี่มึงต้องรูปนะเนอะขอบนี่นะ ขอบนี่นะ มึงต้องเจ็ดนะเนอะแล้วกระจกนี่สำคัญที่สุดมึงต้องเจ็ดถ้า มันจะน้ำเสด็จใสแล้วมันจะดูบางงามมึงหันหรอ เมื่อกระจกนี่ต้อง7 วันสองเตี่ย เนอะ โอเคเนาะ อาจารย์มาดักคอมาหลายเตี่ยนะยี่ห้า3 วันติดกันนะมึงนี่มันเจ็ดเลย แต่อย่างอื่นโอเคหมดทุกอย่างโอเคโถเยี่ยวโถเยี่ยวโอเคมูเนี่ยมึงต้องพออย่าไปกวาดกระปื้นอย่างเดียวมึงจงเอาผ้ามาตัวไอ้เน็บมูขี้มึงไว้ผ้า เพื่อเจ็ดผ้าแห้งผ้าเปียกเนาะ เข้าใจอ่ะกระจกนี่มึงสำคัญนะเวลาเขาหน้ามันเสด็จใส่มึงพอเนี่ยมันจริงงามเนี่ยมึงดู นะเนาะเวลาเขาเสด็จใส่อ่ะหน้าเนี่ยเงาอ่ะเนี่ยมึงหันเนาะ มึงดูมึงเวลามึงพอกระจกเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะว่าเวลาฝรั่งเขามาเนี่ยเขาหันเนี่ย เขาจะรู้สึกเลยว่าที่นี่มันจะเรียบร้อยที่อื่นสะอาดหมดแต่ที่นี่มันสะอาดถ้ามึงหันเนี่ย มึงหันขาวๆเนี่ยมึงต้องเอาแปรงมา เข้าใจเหรอถ้ามึงหันเตี้ยมึงเอาแปรงมาแล้วมึงเอาไอ้กระบอกฉีด น้ำยาเก็บไว้ มึงฉีดชุดชุดชุดแล้วมึงเช็ดทุกอย่างที่มึงหันเนี่ยมึงเช็ดหมดเข้าใจป่ะวันนี้ปล่อยให้มันเป็นรางแค่นั้น เดี๋ยวต้องใส่อีหัวหน้ามึงแล้ว เข้าใจเหรอหัวหน้ามึงอะใจมาได้แล้ว ลองไปไหน ไป มึงง่ายอย่างเดี๋ยวหัวหน้ามึงจะเดือดร้อนนะ ไป มึงอย่าลืมนะทิ้งเข้ามาวันนี้มา ทิ้งมา ทิ้งพอกระจกนี่นะมันเหมือนเคยเจ็ดเลยนะสองทิ้งพอนี่ดัง หาพอมันหลายวันแล้วมันเหมือนเคยยากเลย มันเอาลุยลุยหน้าไปอย่างเดียวกวาดอย่างเดียว ทิ้งเข้าใจเหรอทิ้งก็เดินเข้ามาพอ เข้าใจเหรอทิ้งต้องเข้ามาเยี่ยวแล้วทิ้งพอกระจก ทิ้งพอกระจกทิ้งพอทุกอย่างเข้าใจเหรอเลยไปสั่งอยู่หัวหน้ามัน เนอะจะไปผ่านตานะโอเค
ครับผม